เซียงเหมี่ยงเกษตรอินทรีย์ครับ นี่ครับ วัสดุฟื้นฟู สูตรน้ำครับฮิวมิกนะครับ สูตรสองครับ อัตราก็คือ อัตราส่วนนะครับมีขี้วัว หนึ่งกระสอบนะครับ ประมาณ หนึ่งถุงเขียวครับ ยี่สิบกิโล ไม่ถึงนะ น่าจะประมาณสิบ สิบห้ากิโลนะครับ แล้วก็ยูเรียหนึ่งกิโลกรัมนะครับ กรดอะมิโน หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับ ซูเปอร์เซอร์คอน หนึ่งกิโลกรัม แล้วก็ธาตุรองนะครับ สองกิโลกรัม นะครับ เราทำการผสมอัด อ่า ผสม พวกยูเรียนะครับ ธาตุรองนะครับ <coughs> แล้วกรดอะมิโนเนี่ยคนให้เข้ากันก่อนนะครับ แล้วก็เทเข้ามาที่ถัง ขนาดนี้ถัง <coughs> สองร้อยนะครับ ก็ใส่ไปประมาณสัก หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ ลิตรตาม สูตรของ อาจารย์คมอาจารย์ตรีนะครับ ที่แนะนำมานะครับ อาจจะเริ่มเป็นฟองแล้ว ก็ตามคลิปเนี่ยก็คืออาจารย์ให้แนะนำเนี่ย เปิดออก ปั๊มเนี่ยออกซิเจนเนี่ยครับ เจ็ด ถึงสิบวันนะครับ ถึงจะนำไปใช้งานได้นะครับ อืม อัตราส่วนก็คือถ้าเอาไปฉีดทาง ทางใบก็หนึ่งต่อร้อยนะครับ อ่า ถ้า อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวผม รายละเอียดลงให้อีกทีนึงเนาะ น่าจะ ตรงกว่านะครับ นี่เริ่มเป็นฟองกลิ่นหอมนะกลิ่นหอมนะ กรดอะมิโนหอมนะหอมนะครับ อืม ปึ๊บ นี่ครับคอกวัว ผมใช้ ขี้วัวนะครับ <coughs> ที่ผมเลี้ยงนะครับ เนี่ย แม่นี่ เริ่มท้องโตแล้วนะครับ นี่เข้ามาพักนะจะเข้ามาพักครับ เข้ามาพัก อากาศ กำลังดีนะครับ ลมแรงด้วยนะครับ อากาศเย็นนะครับ อืม แมลงก็จะมี ครับ นะครับ <coughs> ตรงนี้ว่าจะทำเทพื้นนะครับ เราจะทำเทพื้นสำหรับตักขี้วัวนะครับ ตักขี้วัวไว้ขายนะ เด็กๆนะครับชุดทำพยาธิชุดใหญ่ก็ไปแล้วนะครับเดือนหนึ่ง แล้วก็หย่านมเนี่ยอาจจะ ยังไม่เข้าที่เข้าทางเนาะ อ่า แต่พวกบรรดา นั้นก็เตรียมตัวนะครับ เริ่มนับตั้งแต่หลังปีใหม่ก็จะ ทยอย คลอดกันแล้วนะครับทยอยคลอดกันแล้วนะครับมีทั้งหมดประมาณ สิบตัวนะครับ <coughs> สิบตัวสิบแม่นะครับ สิบแม่ นี่ก็เริ่มเป็นฟองแล้วครับนะครับเป็นฟอง เราจะทำเปิดปั๊มตัวนี้นะครับปั๊มตัวนี้นะครับเปิดทิ้งไว้ ทั้งวันทั้งคืนนะครับเจ็ดถึงสิบวันนะครับเรามาดูกัน นะครับ สีมันก็จะเข้มข้นนะครับเพราะว่าข้างในเนี่ยมันมีขี้วัวกระสอบขี้วัวอยู่นะครับประมาณสิบ สิบห้ากิโลนะ คร่าวๆครับ <coughs> อันนี้ครับ ที่ทาง อาจารย์นะครับได้ส่งมาให้ นี่คือเผือกหอมครับเผือกหอม ก็แทงหน่อขึ้นมาประมาณสัก ได้นะประมาณสักเกือบ ถึงยี่สิบหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับก็ประมาณสิบห้า แต่ก็เริ่มแทงแทง ขึ้นมาเรื่อยๆนะแทงขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ มีแทงขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะเห็นไหมครับเนี่ย ก็จะมีแล้วนะครับแต่ไอโตก็โตนะฮะก็โตเอาโตเอาอืม ก็ปีใหม่นะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาเอาลงแปลงแล้วนะครับ อืม ประมาณนี้เลยนะครับ บางท่านก็ ลงไปแล้วนะครับลงแปลงไปแล้วแต่ผมยังไม่ลงเลยนะครับ อาจจะเลยยี่สิบวันเนาะ เดี๋ยวต้องส่งให้ทางอาจารย์ดูนะครับ ภาพรวมๆของสวนนะครับ นี่เป็นสวนผักนะครับ ยายก็จะมา เห็นบอกว่ายายก็จะมา อันนี้ละ นอนเฝ้าเพราะว่าของพวกส้มโอมีนะ ส้มโอมีแล้วก็ ฟักทองมะละกออะไรพวกนี้ครับ คือ เขาเดินผ่าน เพื่อที่จะมาห้วยเนาะมาคลองเพื่อจะมา ก็เขาอ้างอาจจะมาหงหาปงหาปลาเนาะ ถนนใหญ่อยู่ตรงนี้ครับพอเดินทะลุ <coughs> ของเราก็หายเรื่อยแหละ <laughs> เพราะว่าไม่มีใครนอนเฝ้านะครับ นี่แต่จุดนะครับ กำลังมา อากาศเย็นดีไหมตาจุด
โอ้หนาว
ตอนเช้าหนาวเลยนะ
หนาวหนาวมาก
ตอนเช้าหนาวมาก
สองหนาวสองคืนแล้วหนาวเย็น
จุดมานอนเฝ้านี่นะ เพราะว่า
ผมเริ่มมืดก็เริ่มหนาวเลยนะ
อืมมันลมเริ่มหนาว ใช่ใช่ลมแรงด้วยนะครับ ลมแรงด้วยที่ชัยนาทนะครับ ผมก็จะเปิดปั๊มชักนะครับ รถนู่นนะฮะ รถ หญ้านะครับ ลงซูเปอร์แม็กนะครับ เปิดไล่เปิดนะครับ ไล่เปิด มันบางวัน ถ้าวันไหนนั่นก็จะเปิดสายส้มนะครับ สายส้ม ซึ่งเดินท่อไว้หมดแล้วนะครับ ไล่ทีละแถวทีละแถวนะครับอาจจะต้องใช้เวลา ครับ ยายเขาคุยกับเด็กๆ คุยกับหลานเขา <laughs> คุยกับเด็กๆ อิ่มแล้วนะฮะ ได้พักผ่อนนะครับ มะม่วงกำลังออกดอกเลยครับ อืม ปีนี้ถ้าเกิดไม่มีฝนนะ แล้วว่าเราคุมพวกแมลงนะครับ ได้ ก็จะติดลูกเยอะเหมือนกันแหละครับ มะม่วงปีนี้นะครับ เริ่ม เริ่ม แต่จุดจะมานอนเฝ้าละแต่จุดกระยายมานอนเฝ้าแล้วนะครับ เพราะว่า แม่วัวเจ้า ข้าวหอมกับ แม่สวยก็จะไอ้นี่แหละ พามาดูเลย นี่ตัวนี้เริ่มเทิมเลยครับ อันนี้ขวัญข้าวนะ ขวัญข้าวท้องก็แต่แล้ว นี่เด็กๆครับที่ผมทำ พยาธิชุดใหญ่เข้าไปนะครับ นู่นพระเอกไมเคิล ไมเคิล เข้าห้องตนเองเลย นี่ครับ ลิซ่า แม่ลิซ่า อันนี้แม่ใหญ่นะครับ แม่แม่สาว แม่สาว เนี่ยครับ แม่ข้าวหอมเนี่ยครับ ดูท้องครับ ท้องโยแล้ว <laughs> ไม่ถึง หายาย
ฮะ
จะถึงสิบวันไหมเนี่ย ผมดูแล้วเนี่ย
ไม่ถึงอ่ะ
อ่า
ยายก็ว่าไม่ถึงอ่ะ
พอดูแล้วนะ
นมแดงเต่งเลยเห็นไหมนะ
แม่นี้นะ ใช่ใช่ เดี๋ยวพอเขาคลอดเสร็จเราก็ค่อยให้ล้ำเนาะ นี่ อันนี้แก้วตา แก้วตาขาร็อก แม่ฟื้นหมดแล้วนะยายนะ ชุดที่เราหย่านมให้เสร็จปุ๊บก็ แม่สองแม่นี่ครับ พอหย่านมเสร็จเนี่ย ฟื้นไวมากเลย ก็ผมเอาฝุ่นข้าวโพดมาให้เนาะ แม่ขวัญขวัญเงินกับแม่มีสุขนะครับ เนี่ยสองตัวเนี่ย สังเกตง่ายๆหนึ่งแม่หนึ่งจะ ถ้าเป็นขวัญเงินก็จะหางตก หมายถึงว่าหางยาวมาก ส่วนแม่นั้นก็จะเป็นมีสุข อ่า ท้องใช่ไหมยาย ท้องแน่นอนนะ
ใครอ่ะ
เนี่ยสองตัวเนี้ย
อ๋อ
<laughs> ผมจำไม่ได้อะ
ฮะ ก็มันไม่ออกยัง
เขาให้เขาพักก่อน ให้เขาพักก่อนเขาจะจุด นี่ลิซ่าครับ
เอา เออใครไปห้ามมันนะมันไม่ออกเอง
แม่ลิ ลิซ่า บ่ายสองบ่ายสอง
กี่โมงก็ช่างมันเถอะเย็นก็เย็นปล่อยมันไม่ออกอะ
ดูดิครับ คู่นี้ คู่นี้ครับ
อ้าว
คู่นี้อื
ดูนาฬิกาอยู่ในนู้นสองโมงแล้วมั้ง
ม อืม ขนข้าวลิซ่า
เออไปเถอะ
ไปดักหนูไง ไปดักหนูด้วย อะอ้าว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 เดี๋ยวจะชนพ่อเดี๋ยวจะชนพ่อแม่สวยแม่สาวแม่สาวไม่ทำนี่สวยนี่ท้องนี่ก็ เริ่มเทิมแล้วนะครับเนี่ย แล้วพวกนี้ก็ไคกี้นะก็ท้องนั่นแหละครับประมาณไม่เกินกุมภาก็จะไปละ
นมไอ้นมมันนั่นแล้วเนี่ย
อืม
มีสุกเนี่ย
อันนี้ครับแม่สวยแม่สาวแม่สาวเขา
นมแดง เป่งเป่งแล้ว
ตัวนี้ผมเล่นได้ครับเนี่ยนะ ไอ้นี่น่าจะหมดแล้วมั้ง ไล่แมลงอ่ะยายไซพัดอ่ะ
อ่า
ไซพัดน่าจะหมดแล้วเดี๋ยวผมต้องสั่งนะครับ ผมว่าจะเดินท่อตรงนี้ครับเนี่ยเดินแนวท่อแล้วก็ปล่อยเป็น
นั่นอะไรปล่อยได้
อ่าเขาเรียกว่าเป็นละอองอะครับ ปล่อยพ่นอ่ายาแมลงเพื่อที่จะนี่ได้ก็ไม่ต้อง ไม่ต้องอ่ากางมุ้งก็ได้นะหน้าแล้งอ่ะ ก็จะปล่อยมาตอนที่มันแมลงนี่แหละครับ อยู่ในคอกนี้เลยนะครับ นี่ยาย ยายจะมานอนเฝ้าวัวแล้วนะวันนี้ หนาวมากเลยนะบอกให้ <laughs>
ตักขนมผืนใหญ่แล้ว
ครับพนมหุ่นใหญ่แล้ว
ไม่กลัวแล้ว
ถ้าไม่ถ้าไม่ไม่ไม่อุ่นก็บอกเลยข้างบนมีเดี๋ยวมาให้ มาพักเขามาพักนะเนี่ยครับเนี่ยช่วงเที่ยงประมาณบ่ายสองเดี๋ยวก็จะไปนะครับ ไปเดินนู่นแปลงข้างล่างนู้น แม่สวยแม่สวยไม่ต้องไปทำเขา นะครับอันนี้ก็ไคกี้นะผสมอ่ะบิสมาเตอร์ ทอมาฮอกนะครับของโชควาสนาฟาร์มนะครับแม่เนี่ย ใกล้ละก็ไม่เกินกุมภามีนานะ ไคกี้อ่ะ ไปหรือยังฮะเด็กๆไปยัง สลอนกันเลยนะครับเนี่ย
บ่ายสองแล้ว
ผมได้ลำนะครับได้ลำมาจากอ่าขอนแก่น ห้ากระสอบนะครับ พี่สาวแบ่งมาให้นะครับพี่สาวก็มีวัวที่นู่น เขาก็แบ่งมาให้ห้ากระสอบ ก็จะผสมกับ
เอาห้องใครห้องมัน
ต้นกล้วยนะ เดี๋ยวจะหั่นต้นกล้วยแล้วก็หมักด้วยลำแล้วก็ กากน้ำตาลนะ อันนี้แม่ เล่นะเนี่ยครับแม่เล่ ท้องเหมือนกันนะครับท้องของไมเคิล
ไอ้ยังไม่ให้
ท้องเจ้าไมเคิลนะ
ไปเดินเล่นไปเดินเล่นก่อน
เอา วันนี้ก็มีธุระนะครับเดี๋ยว
ยังไม่ให้
พรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวผมมา ถ่ายคลิปในการ เดินแปลงนะครับอีกทีหนึ่ง สำหรับคลิปนี้ก็ แค่นี้ก่อนนะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ครับเซียงเหมี่ยงเกษตรอินทรีย์สวัสดีครับ